ทำไรอ่ะ
ตกปลาไง
ตกไงปลา
ตกปลาแล้วกินอะไร
นี่ไงทาโร่มีโปรตีนจากเนื้อปลาด้วย
นี่ปลาทาโร่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
คุณเอ๋ ผมมีงานให้คุณทำที่จีนหน่อยนะนี่โปรเจกต์ มีปัญหา ฮัลโหลอยากให้คุณทำงานนี้ เอเอวิ่งดิเอเอวิ่งดิเอ เอวิ่งดิ ดีน่ากาบ้าวิตามิน บี สอง กินดีมีประโยชน์ดีน่ากาบ้า
ในขณะที่เหล่าเทพ กำลังสังสรรค์อยู่ ทันใดนั้นก็เกิดเสียงเตือนขึ้นของพระอินทร์
โอ้ พระอินทร์พระอินทร์สมัยใหม่เนี่ย
ไม่ทันการแล้ว นางสนมส่งแว่นขยายแม่ข้า
อ๋อคุณรู้ว่าโทรศัพท์คุณแว่นขยาย
บ้า เทพนาคีเทพนาคาและเทพทายาจงมาพบข้าเดี๋ยวนี้
แม่แม่
หวายมาส่งเนี่ย
เราเทพทั้งสามจะฟังข้า เทพนาคีเจ้าจงแปลงกายเป็นเสือเหลือง เทพนาคาเจ้าจงแปลงกายเป็นเสือโคร่งและเทพทายาเจ้าจงแปลงกายเป็นราชสีห์ ลงมายังโลกมนุษย์ไปขวางทางนางมัทรีเพื่อไม่ให้นางถึงอสมให้ทันเวลา เจ้าทั้งสามจงไปเดี๋ยวนี้
โอ้มันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกยเพียง
โอ้มันลึกกึกเกยมันลึกกึกเกยมันลึกกึกเกยเพียงโอ้มันลึกกึกเกยมันลึกกึกเกยเพียง
แต่ละวัน บนสวรรค์ไม่มีอะไรดีเลย
แล้วเทพทั้งสามองค์
คิดว่าลาบอร่อยดีทำยังไงอะ
สินมาสับสับใส่เนื้อใส่น้ำใส่บังหน้าหรือซิมเบิง
ฮะอะไรนะ
สินมาสับสับใส่น้ำใส่บังหน้าหรือซิมเบิง
อีกทีดิ
สินมาสับสับใส่น้ำใส่บังหน้าหรือซิมเบิง
ทำลาบต้องโลโบ
พระนางมัทรีหาผลไม้อยู่ในป่า พระนางมัทรีอยู่ในป่าวันนี้ดูวิปริตไปหมดทุกอย่าง เดี๋ยวเสียมหลุดมือ เดี๋ยวตะกร้าหล่น อะไรต่ออะไรดูวุ่นวายไปหมด พระนางมัทรีจึงรีบเดินทางกลับที่พัก เพราะเป็นห่วงลูกทั้งสอง แต่ก็ต้องเจอเสือสามสัตว์ที่นอนขวางทางอยู่
ข้าจะกลับบ้านไงดีเนี่ย ลูกทั้งสองคงรอข้าแย่แล้ว พี่เสือ โปรดหลีกทางให้น้องเถิด น้องต้องกลับไปดูแลลูกและสามีโถพี่สิงห์ หรือพี่สิงห์ต้องการผลไม้ในตะกร้านี้น้องจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งแต่โปรดหลีกทางให้น้องเถิด น้องจะกลับบ้านไงดีเนี่ย
จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน ทั้งสามสัตว์ก็หลีกทางให้พระนางมัทรีเพื่อเดินทางกลับสู่ที่พัก ลานกว้างหน้าอาสม เมื่อพระนางมัทรีกลับมาถึงก็ไม่พบลูก ทั้งสองทำให้พระนางมัทรีรู้สึกใจคอไม่ดี เลยเรียกหาลูกทั้งสอง
เอ๊ะทำไมวันนี้กันหาและชาลีไม่มารอรับแม่ล่ะ กันหาชาลีอยู่ไหนลูก กันหาชาลี กันหาชาลีอยู่ไหนลูก
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ พระนางมัทรีจึงรีบเดินทางเข้าไปยังที่พักของพระเวสสันดร
กันหาชาลี
แต่ก็ไม่พบลูกทั้งสอง
กันหาชาลีอยู่ไหนลูก กันหาชาลี เขาไปถามพี่ดีกว่า พี่เห็นลูกทั้งสองของเราไหม พี่น้องถามว่าเห็นลูกทั้งสองของเราไหม
แต่ถามเท่าไหร่ก็ไม่ได้คำตอบกลับมา
กันหาชาล
ยิ่งทำให้พระนางมัทรี
ี เขาไปถามพี่ดีกว่า พี่เห็นลูกทั้งสองของเราไหม พี่น้องถามว่าเห็นลูกทั้งสองของเราไหม
แต่ถามเท่าไหร่ก็ไม่ได้คำตอบกลับมา ยิ่งทำให้พระนางมัทรียิ่งร้อนใจมากขึ้น เลยออกตามหาลูกทั้งสองโดยลำพัง
มาหาพระเวสสันดรอีกครั้ง
แต่ก็ยังไม่เจอลูก และครั้งนี้ยังโดนพระเวสสันดรตัดพ้อกล่าวมาว่า
พี่น้องหาลูกทั้งสองของเราไม่เจอจริง
ทุกๆครั้งเคยกลับแต่วัน วันนี้คงกลับคงป่าเพลินไปสินะถึงได้กลับมามืดค่ำขนาดนี้
ๆ ที่น้องกลับมาช้าเพราะมันเกิดเหตุขึ้นในป่าจริงๆ
ไม่ต้องมาอ้าง
ถ้าพี่ไม่เชื่อ น้องก็ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วแหละ กันหาชาลีอยู่ไหนลูก กันหาชาล
พระนางมัทรีร้องไห้ด้วยความทุกข์
ี
เพราะเป็นห่วงลูกๆ
ชาลี กันหาชาลี โอ้แม่กันหา พ่อชาลีสองดารุณีของแม่ ก่อนลูกเข้าควายวิ่งระเนียงเคียงมาแข่งกันหาแม่ ลูกไปเล่นอยู่ไหน สุดหัวใจสายตาแม่เล็งแล สุดเสียงสุดสำเนียงเสียงแม่ จะชะแง ลำเตียงอยู่ไรใด กันหาชาลี
แม่จ๋าแม่อยู่ไหน
เจ้าไปอยู่ที่ไหน
ใจลูกจะขาดร้อนร้อน ตักอุ่นๆที่เคยหนุนนอน ลูกจำต้องจรจากลา นอนแม่เคยกล่อมให้นอน ลูกกลอนแม่พัดให้ไม่เหนื่อยล้า คืนนี้แม่จะกอดใครนะ ไม่มี
หาชาลีลูกรักของแม่
แล้วแก้วตาดวงใจ
ไปอยู่ที่ไหน
แววเสียงเพลงแม่กล่อมนอน
เจ้าลูกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ่ยค่ำแล้วจะนอนรังไหน
แม่จ๋าลูกคิดถึ
ชาลี
ง เฝ้ารำพึงถึงแม่น้ำตาไหล ไม่อยากอยู่กับคนใจร้าย
ชาลีลูกแม่
แม่อยู่ไหนมารับลูกที
กันหาชาลีเจ้าไปอยู่ที่ไหน ใจแม่จะขาดอยู่แล้วนะลูก
หาแล้วหาอีกจนใกล้จะสว่าง พระนางมัทรีก็อ่อนแรงเป็นลมสงบสติไป เมื่อพระเวสสันดรมาเห็นก็ตกใจกลัวว่าพระนางมัทรีจะเป็นอะไรไป
มาซี มาซี ฟื้นสิมาซี มาซี มาซี ฟื้นสิ
ลูกทั้งสองเราล่ะ
น้องตั้งใจฟังพี่ดีๆนะ พี่ได้ยกลูกทั้งสองให้ทานแก่เจ้าสัวไปแล้ว
โหลูกรักของแม่
น้องอย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลย ขอให้น้องตั้งมั่นในบุญทานนี้เถิด
น้องขออนุโมทานี้ด้วย
การแสดงก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ส่วนพวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าสาม ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่มารับฟังและรับชมการแสดงของพวกเราในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมแสงสีและเสียงและกล้องถ่ายรูปด้วยครับ ส่วนพวกเราคณะการแสดงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าสาม ขอขอบคุณครับ
เหงาหัวใจจนอาจจะหนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าวจนมันคิดล่องลอยออกไป แสนไกล พอเวลาเย็นๆกลางคืนที่ไรใจที่มีแต่เงาก็เหงามากมายถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า และก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอ เหงาที่ใจจนอาจจะท้อมืดเกินจนเปลี่ยวอยากขอ อยากจะขอให้ใครจูงมือข้างกายมันคงดีถ้ามีมือใครคนนั้นคนที่พร้อมจะคอยอยู่เคียงข้างกันถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสั ครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า และก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอ พอดีมีเพื่อนที่แสนดีที่สุดอีกคนหนึ่ง พอดีอยากพามาแนะนำให้คุณได้คิดถึง ว่าเพื่อนคนนี้มีชื่อและนิยามแบบซึ้งซึ้งเรื่องสั้นๆง่ายๆคือลมหายใจทั้งที่จริงเขาอยู่กับคุณมานานทั้งที่จริงเขาอยู่กับคุณตลอดเวลา คุณไม่ได้แค่เพียงอยู่คนเดียวเพื่อนคนนี้ฝากบอกว่าอาการเหงาเหงาก็แค่ผ่านมา อดีตก็ผ่านไป และผ่านไป ปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า และก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอ